สวัสดีทักทายเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนค่ะ ทักทายจากน้องพิมมี่ศรีอีสาน USA จากรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับบรรยากาศเนาะค่ะ ท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศชีวิตบ้านๆ ในชนบทอเมริกาจ้ะพี่น้องค่ะ เหลียวไปทางใดก็สิเห็นแต่ป่าแต่ดงแนวนี้แหละเนาะจ้า บรรยากาศช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของหน้าร้อน หรือว่าหน้าซัมเมอร์นั่นเองจ้ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศฟาร์มงัวหลังบ้านจ้า กะสิพาพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะ ยามแลงๆ ตะเว็นกำลังสิตกดินจ้ะพี่น้องค่ะ น้องงัวนะคะ หรือว่าฟาร์มงัวที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ในนี้เนาะจ้า กะสิเป็นบรรยากาศแนวนี้จ้ะพี่น้อง ปล่อยให้เขากินหญ้าเองตามธรรมชาติเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีจ้ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องเฮามาตัดใบผักอิตู่หรือว่าใบแมงลักนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ซึ่งน้องพิมมี่ก็ปลูกแบบนี้เป็นประจำทุกปีค่ะพี่น้องค่ะ ใบกำลังงามๆ เลยเนาะจ้า ตัดได้แล้วนะคะ น้องพิมมี่ก็สิเอาไปเฮ็ดวิธีการถนอมอาหารไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะเนาะจ้า มาค่ะ มาซอยน้องพิมมี่ตัดใบแมงลักจ้า และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตเนาะจ้าของน้องพิมมี่ค่ะ ที่ได้อาศัยอยู่ในชนบทอเมริกาจ้ะพี่น้องค่ะ ปลูกผักหลายๆ แบบนี้เป็นประจำทุกปีจ้า ปลูกแล้วนะคะก็เอาไปเฮ็ดวิธีการถนอมอาหารโดยการแช่แข็งเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากว่าหน้าหนาวหน้าหิมะมาจ้ะพี่น้องค่ะ ปลูกหยังก็บ่ขึ้นเนาะจ้า น้องพิมมี่เฮ็ดแบบนี้เป็นประจำทุกปีจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้นะคะกะใส่ผักอิตู่แช่แข็งเนาะค่ะ กะยังได้รสชาติหอมๆ คือเก่าเนาะจ้า ปลูกหลายอย่างหลายแนวเนาะจ้า น้องพิมมี่ก็ได้เฮ็ดวิดีโอไปแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ กะช่วงนี้นะคะ กะถือว่าเป็นช่วงที่กำลังเก็บผลผลิตจ้า บ่ว่าสิเป็นแตงกวา เป็นถั่ว เป็นผักอิตู่เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ กะหลายอย่างหลายแนวเนาะจ้า กะแบ่งปันพี่คนไทยนำแน่นะคะ แล้วกะเพื่อนบ้านฝรั่งนำแน่จ้ะพี่น้องค่ะ กะถือว่าเป็นรางวัลชีวิตนะคะ เป็นความสุขทางใจของคนไกลบ้านนั่นเองจ้า แฮ่งตัดแฮ่งป่งเด้อค่ะ ผักชนิดนี้เนาะจ้าพี่น้อง น้องพิมมี่กะทำการตัดจนว่าจ้ำจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวผ่านไปบ่กี่อาทิตย์เนาะค่ะ กะสิได้ตัดอีกแล้ว รอบที่ 2 แล้วกะรอบที่ 3 จ้ะพี่น้องค่ะ กะถือว่านะคะได้กินตลอดช่วงหน้าซัมเมอร์เลยล่ะจ้า มีเอื้อยอ้ายหลายคนถามกันเข้ามาเนาะค่ะว่าน้องพิมมี่บ่ขายบ่นะคะ มันบ่พอได้ขายจ้ะพี่น้องค่ะ แต่นี่กะแบ่งพี่คนไทยเนาะจ้ะ สองสามครอบครัวนะคะพี่น้องค่ะ กะเบิดแล้วเนาะจ้ะ ตอนแรกกะแพลนว่าเนาะค่ะว่าสิปลูกหลายๆ อยู่พี่น้อง แต่ว่าบางอันก็เกิด บางอันก็บ่เกิดเนาะค่ะ น้องพิมมี่นะคะ ต้องพัฒนาและก็ฝึกฝนนะคะ ปลูกให้หลายๆ กว่านี้เพื่อที่สิขายเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ แบ่งกันกินสองสามครอบครัวกะเบิดแล้วเนาะจ้า วิธีการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะ กะเอาไปตากแห้งก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องคะ ตากแห้งนะคะ เวลาเอามาใส่อาหารนะคะ เขากะสิมีรสชาติหอมอีกคือเก่าเนาะจ้า อันนี้น้องพิมมี่กะได้ลองเฮ็ดแล้วเนาะจ้า กับใบโหระพาค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้า ใบกำลังงามๆ เลยค่ะ ส่วนวิธีการทำก็ง่ายแสนดายจ้ะพี่น้องคะ น้องพิมมี่ตัดแล้วเนาะค่ะ กะเอาไปล้างทำความสะอาดค่ะพี่น้องคะ แล้วกะทำการเด็ดใบจ้า ลวกน้ำร้อน นอกด้วยน้ำเย็นเนาะจ้า ซึ่งกะบ่ต้องใช้เวลาโดนจ้ะพี่น้องคะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ กะปั้นเป็นก้อนๆ จ้า แล้วกะนำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แช่แข็งไว้ได้กินโดนๆ เลยล่ะจ้า จั่งใดเนาะค่ะ กะจั่งติดตามวิธีการทำอย่างละเอียดของน้องพิมมี่เนาะค่ะ ในวิดีโอต่อไปจ้า ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอให้เอื้อยอ้ายเฮาอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน เอาไว้พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ